หลักพุทธศาสนาเรามีการอธิบายไว้ชัดเจนว่าการที่เรามาเกิดไม่ใช่บิดามารดาทำให้เกิดแต่เป็นเพราะกรรมเราต่างหากที่ได้มาอาศัยมารดาบิดาในปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งแห่งการเกิดคือกรรมเราเองนั่นแหละเรามาด้วยกรรมของเราไม่ใช่เพราะมารดาบิดาทำให้เกิดเพราะมารดาบิดาไม่สามารถเลือกบุตรได้ บุตรจะเกิดก็มาด้วยกรรมของบุตรที่จะมาเกิดแล้วกรรมนั้นเป็นกรรมสัมภวะกรรมสัมภวะคือกรรมสมภพกรรมสมภพคือกรรมที่ทำให้มาประจวบกันระหว่างกรรมบิดาด้วยกรรมมารดาด้วยและกรรมเราด้วยมีความเกี่ยวโยงกันที่จะมาเป็นลูกพ่อแม่กัน มันเกี่ยวโยงกันกรรมเนี่ยคือตัวกำหนดฉะนั้นเรามาด้วยกรรมของเราดำรงอยู่ด้วยกรรมของเราแล้วก็ ละไปด้วยกรรมของเรา
สมมุติว่าเราโกรธ พอความโกรธเกิดขึ้นเราเข้าไปรู้ด้วยการทักอารมณ์นั่นแหละค่ะที่พระอาจารย์สอนพวกเรานะคะ พอเราเข้าไปทักเช่นสมมุติความโกรธเกิดขึ้นปุ๊บเราเข้าไปทักเลยความโกรธเกิดขึ้นในจิตนี้จิตนี้มีความโกรธเกิดขึ้นความโกรธกำลังปรุงแต่งจิตนี้จิตนี้มีความโกรธปรุงแต่งให้เราเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยสมมุติว่ามันคืออากาศสมมุติครูเปรียบเทียบนะคะตัวขอบคุณค่ะคุณป้าสมมุติตัวเราคืออากาศความโกรธเหมือนเมื่อวานครูเพิ่งสอนเยาวชนพุทธยุวชนไปเหมือนเราเหมือนแก๊สที่เขาฉีดสีลงไปในแก๊สอะเพื่อให้เราเห็นว่าแก๊สพอแก๊สมันไม่มีสีใช่ไหมสมมติเราฉีดสีเข้าไปเนี่ย ในอดีตอะพอความโกรธเกิดขึ้นอะโกรธกับเรามันคลุกเป็นเนื้อเดียวกันเลย แต่พอเราทักปุ๊บอะ <laughs> อากาศ
ขอโทษค่ะครู ความไม่อยากเกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่
PM เยอะนะคะ
ค่ะขอโทษค่ะ
ทีนี้พอเวลาที่เราทักมันอะเราจะแยกลองนึกถึงสภาพแก๊สที่มีสีอะมันไม่ได้เป็นตัวอากาศมันคนละส่วนแต่เราไม่เห็นมันมันเลยเป็นส่วนเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราทักกันเหมือนเราฉีดสีเข้าไปในแก๊สแล้วแยกออกมาเลยว่าอ้าวโกรธกับฉันโกรธกับจิตอ่ะมันคนละส่วนกันนะพอเราทักมันไปปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้จักมันแล้วว่าต่อให้เราจะอยากหรือไม่อยากให้มันหายอ่ะสุดท้ายมันจะหายของมันอยู่ดีอ้าวเองไม่ใช่ข้านี่หว่าเองเป็นแค่ความทุกข์ แต่เองกับข้าไม่ใช่คนเดียวกันพอเราเห็นแล้วว่ามันเป็นของมันอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปทำอะไรกับมันถูกไหมเนี่ยคืออริยสัจ คือการเห็นอะไรว่าเป็นทุกข์ แล้วเราก็ไม่เข้าไปแจ๋กับมันแต่ว่าที่ผ่านมาพอมันโกรธเข้ามาปุ๊บเราเข้าไปตีปั่นมันอะจนทำให้แก๊สกับเราอะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยเป็นเนื้อเดียว ฉะนั้นถ้าวันนี้การเราเข้าไปทักอารมณ์เราไม่ได้ทักเพื่อให้หายทักเพื่อให้เห็น
ใช่
ว่าอะไรคือทุกข์แล้วเห็นอาการของมันว่ามันจะดิ้นร้อนอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่เหมือนเรากินพริกอะอารมณ์ก็เหมือนกินพริกที่มันเผ็ดอะต่อให้คุณกินน้ำเข้าไปเยอะแค่ไหนอะมันก็ไม่หายหรอกมันหายเพราะว่า ความยางมันออยของพริกอะมันจางของมันออกไปเองถูกไหมนั้นเหมือนกันอารมณ์มันก็หายไปพอมันหายไปปุ๊บอ้าวเราก็ไม่ต้องเข้าไปแจกับมันละ อ้าวตกลงเธอกับฉันคนละส่วนนี่นาเนี่ยปัญญามันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งทักอารมณ์เท่าไหร่เราจะยิ่งแยกอารมณ์ออกจากการเป็นเราและเห็นเขาชัดเจนขึ้นมันก็ไม่ก่อ ตัวตัณหา อะไรของเราออกมาอีกคิด นึกถึงสิ่งที่เราเคยทำผิด มันก็เป็นระบบคิดเหมือนกันเราก็ทักไปความคิดเกิดขึ้นในจิตจิตนี้มีความคิดเกิดขึ้นมันก็จะจางออกไปแบบนี้ค่ะทักอารมณ์ช่วยคุณได้นะคะ
พระอาจารย์คะหนูขออนุญาตแชร์ตอนที่กรณีบังทะเลาะกับแฟนได้ไหมเจ้าคะ
อาจารย์อนุญาตให้พูดหรือเปล่า
อะไรนะ
เหมือนหนูจะ บอกมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะหนูทะเลาะกับแฟนแล้วหนูมาเรียนถามสภาพธรรมพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์คะสิ่งที่หนูทำเนี่ยไม่เกิดภพเกิดชาติใช่ไหมคะ
อ่า
เพราะเป็นคนกลัวภพชาติใหม่มากแล้วก็บอกว่าไม่
อ่า อ่า
ก็คือทะเลาะกับแฟนคือไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะนั่นเป็นครั้งแรกที่แบบมีปากเสียงกันแล้วก็ในการทะเลาะนั้นก็รู้สึกว่าเอาละเราจะได้ใช้ละ
เออเออที่เรียนมา
ใช่ค่ะก็คือโอเคหนึ่งพุทโธเมนาโถในตอนที่เราโดนศาสตร์มาแล้วอารมณ์มันแรงมากจนเราทักแทบไม่ทันพอเราเริ่มทักทันเราก็ทักเพราะแต่มันมีหลายอย่างมากมันมีทั้งความโกรธ
น้อยใจ
ความน้อยใจความเศร้าใจความแค้นใจ
อืม
ทักแทบไม่ถูกเลยกำหนดมัดรวมว่านี่คือความทุกข์
อืม
พอเราเห็นทุกข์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 โอเคทุกข์มันเริ่มแบบทุเลาเบาบางลงแต่ในขณะนั้นอ่ะคือเราร้องไห้แทบเป็นแทบตาย
อืม
คือข้างนอกมันก็ออกอาการตามปกติที่ถ้าเกิดว่าเราได้รับ action ยังไงมา reaction มันก็เป็นไปตามร่างกายของเรา
อืม
แต่เราอะทันในอารมณ์ของเราอยู่
อืม
แต่พอเราทันในอารมณ์เสร็จเราเริ่มเห็นความอยาก
อืม
ฉันอยากออกไปจากตรงนี้
อืม
ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วความอยากเกิดขึ้นหนูก็เลยทักความอยากเพราะความอยากเป็นต้นเหตุของชาติภพใหม่
อ่า
ก็เลยพอทักความอยากความอยากความอยาก เราอ่ะก็คืออยู่กับสถานการณ์นั้นโดยที่สถานการณ์นั้นมันดีขึ้นเพราะการทักอารมณ์
อืม
หนึ่งคือมันเป็นกุศโลบายด้วยนะคะทุกคนเราจะไม่มีเวลาเถียงเขา
เพราะเรายุ่งกับตัวเองอยู่
ทุกคนคะ วุ่นวายกันในจิตอยู่นี่แหละค่ะโอ้โหเดี๋ยวจะทักอารมณ์ไหนจะเห็นความอยากไหนจะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เราก็ไม่มีเวลาเถียงเขา
เออ
เรื่องราวมันก็คลี่คลายด้วยความรวดเร็ว
แล้วก็จบเร็วใช่ จริง
ผู้ที่เราทะเลาะกับเราด้วยงง
<laughs> ใครสิงแฟนเรา
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวมันก็จบด้วยความเร็วและที่สำคัญคือไม่เคยเกิดขึ้นอัศจรรย์ใจมากค่ะพระอาจารย์ไม่ติดค้างคาในใจ
อ่า น่ะมันจบตรงนั้นจริง
นี่ไงคือกลับดับโดยไม่เหลือเชื้อ
ไม่เหลืออืม
มีคนถามว่าพุทโธเมนาโถแล้วอะไรอีก พุทโธเมนาโถแล้วค่ะอันนั้นตอนที่แบบทักอารมณ์แทบ
ธัมโม
อ๋อพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าค่ะ
ธัมโมไหมนะ
ตัวละเท่าไหร่
ไม่
<laughs> ตัวนี้ยังขายไม่ได้นะคะยังพิมพ์ผิดอยู่ค่ะ
ตัวละเท่าไหร่
ยังปะพี่อยู่ค่ะเป็นเวอร์ชันหนึ่งค่ะพระอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวจะไปเคาะเมย์ห่างออกมาจากนาโถอีกนิดนึงค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
โอเคอ่ะคำถาม ทางใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
มีคุณกุ๊กไก่นะคะถามว่ามีคำขอขมาพ่อแม่เปลี่ยนจากเจ้ากรรมเป็นส่งเสริมในธรรมไหมเจ้าคะ
พ่อแม่เป็นเจ้ากรรมทางด้านการปฏิบัติธรรมใช่ไหม จึงอยากจะขอขมาเพื่อให้เปลี่ยน ในให้ท่านส่งเสริมสนับสนุนเราทางธรรมอย่างนี้ถูกต้องไหมในคำถาม
น่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ
วิธีการที่เราควรจะกระทำก็คือ อุทิศบุญหรือทำบุญในคราวครั้งใดก็ตามที่เราทำบุญและอุทิศให้ท่านตรงๆเลย ไม่ต้องไปอุทิศให้ใครอุทิศบุญให้ท่านตรงๆเลยแล้วเราลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า เราลึกถึงพระรัตนตรัยนี้ต้องย้ำย้ำซ้ำๆติดต่อเนื่องกัน7วันก่อนนะแล้วค่อยอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอ อธิษฐานถึงกระแสรัตนตรัยทางใจที่ข้าพเจ้าระลึกติดต่อเนื่องกันมา7วันนี้ ส่งไปถึง แม่ของข้าพเจ้า และขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลแม่ข้าพเจ้า ให้กลับจิตกลับใจเป็นผู้สนับสนุนข้าพเจ้าในทางธรรมด้วยเถิด ลองพยายามทำอย่างนี้ถ้าครั้ง7วันแรกยังไม่สำเร็จทำ7วันต่อไป7วันต่อไปยังไม่สำเร็จทำ7วันต่อไป7วันต่อไปยังไม่สำเร็จทำต่อไปบอกอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อมันได้ผลนั่นแหละ เราก็จะสำเร็จ
คุณกุ๊กไก่คนเดิมนะคะถามว่าชีวิตนี้เป็นของเราไหมคะ
มันเป็นของเราทางด้านสมมุติและไม่ใช่ของเราโดยธรรมชาติธรรมชาตินี้ไม่ใช่ของใครนะกายก็คือดินน้ำไฟลมเรียกว่า ปฐวีธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุวาโยธาตุ จิตก็เป็นนามธาตุคือเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของใครผู้ใดทั้งสิ้นดินก็ไม่รู้จักน้ำน้ำก็ไม่รู้จักไฟไฟก็ไม่รู้จักลมธาตุทั้งสี่ไม่เคยรู้จักกัน เวทนาธาตุก็ไม่รู้จักสัญญาธาตุสัญญาธาตุก็ไม่รู้จักสังขารธาตุสังขารธาตุก็ไม่รู้จักวิญญาณธาตุทั้งหมดเนี่ยไม่เคยรู้จักกันแต่เมื่อทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ในระบบสังคตะสังคตะเขาจะปรุงแต่งคือประกอบ เมื่อระบบสังคตะเขาประกอบรูปกับนามกายกับจิตเข้ามาเป็นอันหนึ่งเดียวกันคือภาวะแห่งชีวิตนี้ความมีเราจึงเกิดขึ้นด้วยการประกอบรวมกันนั้นแต่เมื่อเขาแยกกันเมื่อไหร่ความมีเราก็หายไปฉะนั้นชีวิตเราจึงเป็นของเราในภาวะสมมุติ ชีวิตเราไม่ใช่ของเราโดยธรรมชาติเขาไม่ใช่ของเราเพราะเขาเมื่อเขาไปสู่ความสลายไปตามธรรมชาติแล้วเขาก็ไปสู่ธาตุเดิมของเขาเอง แต่ในความหมายที่พระอาจารย์พูดว่าชีวิตเราไม่ใช่ของเรา โดยธรรมชาติแต่เป็นของเราโดยสมมุติเราจึง ต้องมองสมมุติให้ออกว่าเมื่อเรายังอยู่ในภาวะสมมุติเราก็ต้องจัดการกับชีวิตเราให้ดีไม่ใช่มองว่าชีวิตเราไม่ใช่ของเรา ก็คิดที่จะทำลายมันอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง
พี่คุณกิกกี้55นะคะ อันนี้รีวิวเอาจริงนะคะหนูไม่เคยฟังธรรมได้ยาวเลยแต่มาเจอพระอาจารย์ต้นฟังจนแทบไม่อยากหลับเหมือนเจอคำตอบของชีวิตค่ะ
กี้ไหนเนี่ย กี้
น่าจะเป็นคนใหม่ครับ
คนใหม่นะ
น่าจะคนใหม่เพิ่งเคยมาฟัง
ติดตามกันนะกี้นะ
<laughs>
FC นะ FC
สามารถไปติดตามพระอาจารย์ได้ที่เพจธรรมนาวานะคะ แล้วก็คุณอินฟินิตี้นะคะ ตามที่พระพุทธเจ้าให้ระลึกถึงความตายทุกวินาที ตอนนี้อยากทิ้งสังขารมากครับ
มันเป็นผลข้างเคียงของการพิจารณาความตาย การพิจารณาความตายต้องมองที่จุดประสงค์ของการพิจารณาด้วยว่าการที่พระองค์ให้พิจารณาความตายเพื่อให้เราได้รู้ว่าทำอย่างไรเราจึงจะสามารถยุติความตายได้ เมื่อเราจะ เข้าใจที่เราต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเพราะเราไม่สามารถยุติความตายได้ที่เรายุติความตายไม่ได้เพราะเรายุติความเกิดไม่ได้ฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่ก่อนใกล้ตายเราต้องแสวงหา วิธีการแห่งการดับการเกิดให้ได้ความตายก็จะยุติเอง ซึ่งวิธีการและหลักการในการดำเนินไปสู่การ ดับ ความเกิดก็คือ ทางแห่งอริยมรรคและพระองค์ก็ตรัสไว้เป็นคำยืนยันกำกับไว้ตายตัวแล้วว่าบุคคลใดก็ตาม ที่ ดำเนินตามหลักอริยมรรคบุคคลนั้นก็จะเข้าถึง ธรรมอันเป็นที่ดับการเกิด สามารถทำได้
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์มีสองคำถามที่ถามถึง บุพการีนะคะ ท่านแรกก็คือคุณเจสสิก้านะคะ คุณแม่หนูเพิ่งเสียหนูพยายามตัดความคิดถึงผ่านมา1 เดือน แต่แค่หลับตาน้ำตามันก็ยังไหลออกมาค่ะ
ยิ่งคิดถึงท่านเท่าไหร่ก็ควรที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าอย่าเสียใจ พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้บอกว่าอย่าไปทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นมันเป็นทุกข์อยู่แล้วโดยธรรมชาติก็ขอให้เข้าใจว่ามันต้องทุกข์และความทุกข์ก็ต้องบีบน้ำตาออกมาแสดงออกถึงความเศร้าโศกเสียใจต่อผู้ที่ล่วงลับไปเพราะนั่นคือบุคคลอันเป็นที่รักของเรา พระอาจารย์อยากจะบอกว่า เราควรจะตระหนักรู้ถึงคุณค่าของผู้ที่เสียไปให้มากกว่าการเศร้าโศกถึงผู้ที่เสียไป ยิ่งเราเห็นคุณค่าของท่านมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านมากเท่านั้นเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ละชีวิตไปแล้วย่อมดำรงอยู่ได้ด้วยบุญกุศล การที่ท่านมีชีวิตอยู่เราเห็นท่านเจ็บป่วย จนถึงวาระสุดท้ายแห่งความตายอย่างน้อยเวลาที่เราได้เห็นท่าน แม้ท่านจะเจ็บป่วยอยู่ก็ตาม เราก็ยังรู้สึกใจชื้นอยู่ว่าท่านยังอยู่กับเราแต่พอละชีวิตไปแล้วเราไม่สามารถที่จะไปถามหาท่านได้ว่าท่านอยู่ดีมีสุขอย่างไรเมื่อละชีวิตไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกเบาใจและสบายใจได้ว่าท่านละไปแล้วจะอยู่เป็นสุขได้ก็คือบุญนี้เองที่จะเป็นตัวกำหนดผลของบุคคลผู้ละชีวิตไปแล้วจะดำรงอยู่ได้ด้วยสุคติภูมิตัวนี้เองจึงเป็นสิ่งที่เราพึงใส่ใจและให้ความสำคัญ ในการที่จะทำแต่ก็เศร้าโศกได้แต่ก็ทำบุญทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านอุทิศบุญไปให้ท่านอยู่เรื่อยๆเมื่อท่าน ได้รับผลบุญจากเราท่านจะได้รับ สุคติภูมิในสัมปรายภพเบื้องหน้าแต่ถ้าหากเรายังเศร้าโศกเสียใจต่อไปทั้งที่ท่านได้รับบุญกุศลนั้นแล้ว ท่านก็จะเกิดความกังวลกับความเศร้าโศกเสียใจของเราและความกังวลของท่านก็จะดึงให้ท่าน ลงต่ำออกมาไม่ได้เสวยผลบุญอันนั้น ตรงจังหวะนี้เราก็ต้องกลับมาฝึกในการระลึกถึงพระรัตนตรัยเพื่อดึงจิตดึงใจเราให้ออกจากอารมณ์ของความเศร้าโศกเสียใจ เข้าใจความเศร้าโศกเสียใจตามความเป็นจริงว่ามันคือทุกข์ แต่เมื่อเราไม่รู้จักความทุกข์ตามความเป็นจริงมันจึงดึงใจเราให้ไปจมปลักอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจนั้น อธิษฐานระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆและดึงจิตเราออกมาเพื่ออธิษฐานระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆแล้วก็พยายามฝึกที่จะทำความเข้าใจ อารมณ์กับจิตตามความเป็นจริงใน หลักการที่พระอาจารย์แนะนำและสิ่งสำคัญที่สุดนะ คนนี้อยู่ที่ไหน แจ้งขอหนังสือไปที่เพจธรรมนาวาจะมีเจ้าหน้าที่ส่งหนังสือไปให้เพื่อที่จะเราได้อ่านและได้ศึกษาจะได้คลายทุกข์และแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่ในเวลานี้ได้
ขออนุญาตสอบถามแทนน้องเจสสิก้าเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ฮะ
ถ้าเกิดน้องเจสสิก้าเขาระลึกถึงพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถแล้วเนี่ยการระลึกของเขาสามารถอุทิศบุญให้คุณแม่ได้ไหมเจ้าค่ะ
การอุทิศบุญคือการระลึกถึงพระรัตนตรัย พระองค์บอกว่าบุคคลผู้ละชีวิตไปหากระลึกถึงบุตรที่ มีชีวิตอยู่กระแสของกุศลธรรมใดๆที่บุตรกำลังกระทำอยู่ภายในกระแสเหล่านั้นย่อมเชื่อมต่อและถึง มารดา ที่ล่วงไปแล้วได้ด้วย
นะคะเป็นกำลังใจให้น้องเจสสิก้านะคะระลึกถึงพระรัตนตรัยได้ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคุณแม่เลยนะคะ คุณ เอ็นละกันนะคะการที่พ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้เราเกิดมาแล้วมาทวงบุญคุณว่าเขาเลี้ยงเรามานะแล้วเราก็ไม่ได้อยากเลี้ยงดูเขากลับนี่มันบาปไหมครับ
ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจว่าจะบาปหรือไม่บาปก็คือ เราต้อง สำนึกนะว่าเมื่อธรรมชาติไม่ได้อนุญาตให้เราเติบโตมาแล้วเลี้ยงชีวิตตัวเองเราได้เลยเราต้องอาศัยคนอื่นเลี้ยงชีวิต เมื่อเราต้องอาศัยคนอื่นเลี้ยงชีวิตอุปการะคุณแรก ที่เกิดขึ้นก็คือน้ำนมของมารดาที่กลั่นออกมาจากเลือดในอก เข้ามาสู่ ร่างกายเราและเราได้ดูดดื่มจนเลี้ยงร่างกายเราเติบโตขึ้นมา เลือดและเนื้อทั้งหมดส่วนหนึ่งก็คือของพ่อกับแม่มารดาบิดา การตระหนักรู้ถึงอุปการะคุณเหล่านี้มันควรจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในธรรมชาติของมนุษย์เพราะเราคือมนุษย์ ถ้าเราอยู่ในสถานะอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์เราไม่ทำอย่างนั้นก็ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องของมโนธรรมแต่มนุษย์เรามันมีความเป็นมโนธรรม นะพระองค์จึงมาสอนหลักธรรมไว้เพื่อให้เราเข้าใจและเข้าถึง ในการที่จะนำธรรมะเนี้ยไปใช้แม้ท่านจะไม่อยากให้เรากระทำตอบแทนคุณท่านก็ตามแต่เราก็ควรจะมีมโนสำนึกในการที่จะกระทำไม่ว่ากรณีใดก็ตาม นะเราหลีกหนีจากกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ไม่ได้เพราะเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แก่ก็คือธรรมชาติเจ็บก็คือธรรมชาติและตายก็คือธรรมชาติและเป็นไปไม่ได้เลยที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้โดยที่ไม่ได้อาศัยอุปการะคุณจากคนอื่น เพื่อนเรา ญาติเรา หรือคนที่เรารู้จัก เขาย่อมมีอุปการะคุณกับเราแล้วการมีอุปการะคุณเหล่านั้นเรายังนึกที่จะแสดงออกถึงน้ำใจในการตอบแทนเขาเลยแต่อันนี้คือท่านเลี้ยงเรามาทั้งชีวิต ตรงนี้ยิ่งมีความรู้สึกที่ให้ความสำคัญที่หนักกว่า การ ตอบสนองคุณในคนอื่น ควรจะตอบสนองคุณมารดาบิดานี้ให้ถึงที่สุด หลักพุทธศาสนาเรามีการอธิบายไว้ชัดเจนว่าการที่เรามาเกิดไม่ใช่บิดามารดาทำให้เกิดแต่เป็นเพราะกรรมเราต่างหากที่ได้มาอาศัยมารดาบิดาในปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งแห่งการเกิดคือกรรมเราเองนั่นแหละเรามาด้วยกรรมของเราไม่ใช่เพราะมารดาบิดาทำให้เกิดเพราะมารดาบิดาไม่สามารถเลือกบุตรได้บุตรจะเกิดก็มาด้วยกรรมของบุตรที่จะมาเกิดแล้วกรรมนั้นเป็นกรรมสัมภวะกรรมสัมภวะคือกรรมสมภพกรรมสมภพคือกรรมที่ทำให้มาประจวบกันระหว่างกรรมบิดาด้วยกรรมมารดาด้วยและกรรมเราด้วยมีความเกี่ยวโยงกันที่จะมาเป็นลูกพ่อแม่กัน มันเกี่ยวโยงกันกรรมเนี่ยคือตัวกำหนดฉะนั้นเรามาด้วยกรรมของเราดำรงอยู่ด้วยกรรมของเราแล้วก็ ละไปด้วยกรรมของเรา การที่ท่านเป็นที่ตั้งแห่งการเกิด ให้กับเราท่านก็ยังมีอุปการะคุณกับเราอยู่ดีก็ควรที่จะสนองคุณท่าน
คำถามจากคุณชลดานะครับ สอบถามค่ะ ถ้าวันนี้เราหมดเนื้อหมดตัวแล้วจิตตกมากควรทำอย่างไรดีคะ
ก็พระอาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเข้าใจว่า จริงๆชีวิตเรามันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การหมดเนื้อหมดตัวแต่เรายังมีชีวิตอยู่ การที่เรายังทำอะไรต่างๆในโลกนี้ได้เพราะเรายังมีชีวิต ตราบใดที่เรายังมีชีวิตเราก็ยังสามารถที่จะทำอะไรต่างๆบนโลกมนุษย์นี้ได้อย่าพยายาม เสียดายในสิ่งที่สูญเสียไปขอให้เข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ที่ไม่ให้ไปซ้ำรอยเดิม แล้ว ประสบการณ์ในชีวิตจากสิ่งที่เราผ่านมาเราจะเห็นความผิดพลาดในแต่ละด้าน และการที่เราเริ่มต้นใหม่ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเก่า แน่นอน มีคนที่อยู่ในสถานะ สิ้นเนื้อประดาตัวแล้วพลิกชีวิตคือฟื้นกลับคืนมาใหม่ได้ ก็มีมากมายเป็นตัวอย่างในโลกนี้ให้เราได้เรียนรู้ ดึงใจเรากลับมา อยู่ใน เหตุและผลก่อน ระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆพระอาจารย์อยากจะแนะนำว่า เมื่อเรามีกรรมเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ที่จะกำหนดให้เราได้รับสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีนั้น เราก็ต้องสร้างกรรมที่ดีใหม่เพื่อให้กรรมเนี่ยกำหนดชีวิตเราใหม่แล้วก็ขีดเส้นทางเราใหม่ การระลึกถึงพระรัตนตรัยจึงเป็น วิธีที่ทำได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดแล้วก็ส่งผลที่ดีในจุดเริ่มต้นของชีวิตการระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและทำให้เราพลิกฟื้นชีวิต ไปสู่จุดเริ่มต้นที่ดีได้ในวันข้างหน้า ทำในสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนก่อนแต่เพียงแค่ตั้งใจระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะมโนกรรมคือความสำคัญนะที่เราสามารถทำได้อยู่ตลอดเวลา กุศลธรรมอย่างอื่นเช่นทานต้องมีโอกาสสิ่งของจึงให้ศีลมีโอกาส จากการงานจึงมารักษาสมาธิมีโอกาส เป็นกิจลักษณะจึงสามารถทำได้ปัญญานี่กว่าจะเข้าถึงก็ไม่ใช่ง่ายฉะนั้นการระลึกถึงพระไตรเป็นกุศลที่ง่ายที่สุดที่เราระลึกถึงทางใจ เพราะใจเราถ้าปล่อยไปจมปักอยู่กับอารมณ์มันก็มีแต่ทุกข์และเป็นปัญหาสำหรับตัวเราเองก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นที่เป็นอยู่ระลึกถึงพระไตรย้ำๆซ้ำๆนะลองดู นะพระอาจารย์เชื่อว่าชีวิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้
คุณกลมนะคะ ยุคนี้วิทยาศาสตร์สามารถสร้างอวัยวะเทียมทดแทนในร่างกายแม้กระทั่งหัวใจ อนาคตมนุษย์อาจเอาชนะความตายได้ อายุยืนอาจจะเป็นร้อยปีเป็นพันปี แบบนี้เขาเรียกว่าเอาชนะกรรม เอาชนะความตายได้หรือไม่เจ้าค่ะ
ไม่มีใคร ในโลกในจักรวาลนี้สามารถเอาชนะความตายได้ เทวดาก็หมดอายุขัยพรหมยืดยาวนานแค่ไหนก็ตามก็หมดอายุขัย อาจจะยืดชีวิตได้แต่ เอาชนะความตายไม่ได้แน่นอน
ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเขาสามารถยืดชีวิตได้ยาวก็แปลว่าคนกลุ่มนี้ ในยุคนี้ที่อายุยืนนานเขาก็สร้างกรรมแต่ปางก่อนของเขาที่ทำให้เขาต้องเกิดในยุคสมัยที่สามารถมีวิทยาการที่ทำให้เขาอายุยาวนานได้เท่านั้นเองใช่ไหมคะอาจารย์
อายุมนุษย์สูงสุดได้ถึงแสนปี
นี่
เกินแสนปีไม่ได้
แต่ว่าไม่ใช่ยุคเรานี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ยุคเรา
นะคะอย่าไปหวังอะไรแบบนั้นนะ ก็คือถ้าจะ ต้องไปเกิดในยุคแบบแสนปีอะไร
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดค้นนวัตกรรมอะไรทั้งสิ้นอายุที่จะได้แสนปีก็คือ1สมาทานศีลสมาทานศีล2แสดงออกถึงการเคารพนอบน้อมต่ออปาจายนะบุคคล ก็คือบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพนอบน้อมเป็นประจำอยู่เสมอ
ถึงจะไปเป็นมนุษย์ยุคแสนปีคำถามสุดท้ายใช่ไหม
ได้ค่ะ เป็นคำถามที่ขออนุญาตมัดรวมนะคะ เพราะหลายๆท่านถามมาใกล้เคียงกันค่ะ ขออนุญาตรวมเป็นคำถามเดียวกันนะคะ การทำแท้งโดยที่ไม่พร้อม เพราะไม่อยากให้ลูกเกิดมาลำบาก อีกท่านหนึ่งคือ ทำแท้งเพราะคุณแม่พาไปทำแล้วเราไม่รู้จริงๆ แบบนี้จะบาปไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำแท้งด้วยกรณีใดก็ตามให้พิจารณาอยู่2ประเด็นประเด็นแรกก็คือเด็กที่มาเกิดที่ไม่พร้อมหรือ เจตนาที่จะให้เขาออกก็คือเด็กนั้นก็มีกรรมในการที่จะถูกกระทำแบบนี้2เราเองได้ตัดสินใจในการทำแบบนั้นจะด้วยรู้หรือไม่รู้ก็ตามและเป็นเหตุแห่งการกระทำก็คือว่าเป็นการทำกรรมใหม่ กรรมใหม่สามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ ส่วนเด็กก็ต้องเข้าใจ แน่นอนเราทำให้เขาเข้าใจไม่ได้แต่ว่าขอให้เราเข้าใจเองด้วยว่ามันเป็นกรรมส่วนหนึ่งที่เขาต้องได้รับแบบนั้น แล้วเราก็มาสนใจในสิ่งที่เราจะแก้ไขเราจะแก้ไข กรรมที่เรากระทำลงไปแล้วอย่างไรถ้าแม่ ยังสามารถระลึกถึงเด็กที่ตายไปได้ ก็ขอให้ตั้งจิตกล่าวขมาโทษก่อนขอขมาเขาก่อนติดต่อเนื่องกันอย่างน้อย7วัน เพื่อแสดงออกถึงความ รู้สึกผิดต่อเขาแล้วก็จะได้ลดความรู้สึกโกรธแค้นของดวงจิตดวงวิญญาณ แล้วจริงๆถ้าเด็กเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาได้รับถูกกระทำแบบนี้ก็คือกรรมของเขาที่เขาควรจะยอมรับเพราะถ้าเขาไม่ยอมรับเขาก็จะเป็นผู้สร้างกรรมใหม่อีก ต่อไป ที่ยังจะตั้งจิตโกรธแค้นผูกอาฆาตพยาบาทก็ไม่ดีต่อผลเด็กเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปสู่ภพภูมิหรือที่ที่ดีกว่านี้ได้อีกฉะนั้น มันจริงๆก็ควรแก้ทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเราแก้ฝ่ายเด็กไม่ได้ก็ฝ่ายเราเองก็ขอขมาประกอบพร้อมกับทำบุญอุทิศบุญไปให้เขาอยู่เรื่อยๆหรือถ้าคุยกับเขาได้ก็คุยกัน ด้วย ความเข้าใจโดยธรรมอย่างนี้แหละที่พระอาจารย์อธิบายไปเนี่ย หรือเปิดช็อตเนี้ยให้เขาฟังก็ได้
อันนี้คือกรณีเดียวกันกับลูกหลุดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ใช่ รวมกันไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีเหตุปัจจัยที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นเขาคงจะเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีนี่แหละแต่เขามีกรรมอย่างนั้นแหละเขาจึงด้วยถูกกระทำด้วยประการใดๆก็ตามก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ต้องมาเกิดในครรภ์มารดาคนนี้ที่ไม่พร้อม
ใช่ ใช่ ถูก
จริงๆข้อนี้ในหนังสือ
แนวทางชาวพุทธ
แนวทางชาวพุทธมีนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทักใน inbox ของเพจธรรมนาวาเพื่อขอได้ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ เราจะจัดส่งให้ค่ะ
ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้อำนวยผลตอบสนองให้พวกเราเกิดสติปัญญารู้แจ้งอริยสัจธรรมเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบในกาลปัจจุบันและเบื้องหน้าทุกคนเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
ขอบคุณพระอาจารย์ขอบคุณท่านแม่ด้วยนะคะ
กราบ